We could do this all year long.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I don't have a girlfriend, my hand's my only love.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง
Cheap Car Channel
ก็วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนสายเบรกถักนะครับ นี่ได้มือสองมา ถูกมากเลย ฟังราคาจะตกใจเส้นละ100 บาท รั่วเปล่าไม่รู้นะ ต้องลองใส่ดู แล้วก็นี่ปิดเฟืองท้าย Cusco มันจะอยู่ตรงท้ายเฟืองท้ายนะครับ ซึ่งมันเนี่ยมันจะมีขี้ระบายอะไรของเขาแต่งว่ามันก็ ดูเท่ดีนะ ของเดิมจะเรียบๆ เดี๋ยวตอนแกะจะให้ดูหน้าตา ก็จะเปลี่ยนอันนี้ แล้วทีเนี้ย ผมก็กะว่าถ้าใส่อันเนี้ย ถ้ามองมาจากด้านหลังอ่ะมันอาจจะแบบเหมือนคนเอาเมจิกไปทาไข่อ่ะครับนึกออกไหมมีอยู่พวงๆน้ำเงินน้ำเงินมันน่าจะตลกนะ ก็เลยนี่ทำการซื้อสี น้ำเงินแก้ว สีอาจจะไม่ตรงกันหรอกแต่ก็ให้มันเป็นโทนเดียวกันก็พอ เอามาพ่นกันโคลงนะครับ มันจะได้เป็นสีเดียวกัน ไหนๆก็ถอดเปลี่ยนสายเบรกถักละ ที่เคยบอกไว้ในคลิปที่แล้ว ตอนทำเบรกก็นี่นะครับ จะทำการพ่นสี ตอนแรกว่าจะเอาเขียวผมว่ามันจะแป่นไป พอดีไปเจอคลิปหนึ่งเป็นคลิปของต่างชาติเขา พ่นสีฟ้ารถสีดำล้อสีดำแล้วพ่นสีฟ้านะผมว่ามันก็ดูเรียบๆแล้วก็ตัดดีไม่แป่นเกินไปก็เลยนี่ครับทำการซื้อสีมาค่าสีทั้งหมดประมาณ 500-600 บาท ไม่ได้คำนวณเหมือนกัน ออกมาแล้ว ก็เตรียมใช้สว่านปั่นนะครับ ให้แบบสีมันออกบางส่วนไม่ได้ออกทั้งหมดนะ เพราะว่าสีเดิมมันจะได้เกาะกับปั๊มไอ้สีใหม่มันจะได้เกาะกับตัวปั๊มได้ นี่ก็ ปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งอัน อย่างที่บอกไม่ได้จะเอาสีออกหมดนะ แค่ทำให้ผิวมันสากเฉยๆ นี่นะครับเบรก ที่ขัดแล้วให้ผิวมันด้านๆ ก็ไม่ได้ขัดจนหมดนะ ขัดแค่ให้แบบสีมันยึดเกาะซูบารุเนี่ย มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะซิ่งออกมาจากโรงงานเลย อย่างพวกเบรกเงี้ย มันไม่ตรงรุ่นผมนะ แต่มันก็ใส่ได้เลยแบบไม่ต้องแปลงอะไรเลยขาเขอมาตรง ซูบารุเป็นรถที่ค่อนข้างจะ high performance นะครับ เวลาเราซื้อตัวธรรมดามาเงี้ย เราอยากจะเปลี่ยนเครื่องก็ไม่ต้องเจาะอะไรเลย เราสามารถยกเครื่องเทอร์โบมาลงได้ หรือเราอยากจะเปลี่ยนเบรกอย่างผมเงี้ย ก็ซื้อมาได้เลย ตัวของพวกซิ่งอะครับ ตัว STI อะไรเงี้ย ก็ใส่ได้เลย ค่อนข้างสะดวกดีนะ ใครที่เล่นซูบารุก็มีข้อดีตรงนี้แหละครับ อยากจะซิ่งก็มีของมาให้จากโรงงานเลย นั่งล้างนั่งขัดตามซอกนะ นี่ก็ เป็นสนิมนะ นี่เราก็จะทำการ ขัด อันนี้คืออันที่ขัดแล้ว ส่วนนี้คืออย่างที่ไม่ขัด เดี๋ยวเราก็จะขัดกันนะครับ ให้มันเป็นแบบอันเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นกันโคลงที่ถอดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพ่นสีน้ำเงินกัน เดี๋ยวผมขอตัว มาขัดอันนี้ก่อน ส่วนเบรก นี่พ่นแล้วพ่นรอบแรกเอาแบบโปรยๆก่อนนะ เดี๋ยวรอบสองค่อยอัดสีให้เข้มขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาพ่นสีฟ้ากัน หลังจากพ่นเที่ยวที่สองแล้ว ประมาณนี้ก็จะพ่นให้สีมัน เต็มๆหน่อย ส่วนนี้กันโคลงเดี๋ยวเราก็จะพ่นนะครับ สีนี่คือแบบ สีตอแหลมากนะครับ ฟ้าปัดเลยจริงๆผมอยากได้สีเหมือนสายยาง แต่สงสัย ดูผิดไปหน่อยเลยออกมาเป็นสีนี้เลย ก็ฟ้าๆอยู่ อันนี้พ่นรอบแรกนะครับ เดี๋ยวพ่นอีกรอบหนึ่งให้สีมันทั่ว ตอนนี้สีมันยังไม่ค่อยทั่ว ยังมีขาวๆอยู่ พ่นทั่วอีกรอบหนึ่งก็เสร็จละรอแห้งสักชั่วโมงแล้วก็ประกอบพ่นออกมาแล้วนะครับ ก็สวยดีนะ สีของจริงกับในกล้องอันนี้เหมือนกันเลย เป็นน้ำเงินแก้วๆเราก็ได้กันโคลงสีน้ำเงินของเราแล้วฝนก็ เหมือนจะตกแต่ไม่รู้จะแรงด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบให้มันแห้งนะครับ มีส่วนนี้ก็ผมว่า น่าจะแห้งละ เหมือนกันนะเดี๋ยวแกะเอามาใส่ไม่ได้ยุ่งเลย นี่พี่โรจน์ก็กำลัง รื้ออยู่นะครับ ต้องถอดอะไรบ้างพี่
ผมยกออกมาหมดเลย
อ๋อยกดุน ต้องยกเฟืองท้ายมาทำนะครับ นี่ก็ใช้วิธีการทากาวประเก็นนี่นะครับสายเบรกถักที่ใส่เข้าไปแล้ว ตรงรุ่นเลยนะ GC เขาดีของผมมันใช้อะไรเริ่มกับ IM ตัวแรก IM GC ส่วนสายเบรกหน้า2เส้นยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะเดี๋ยวต้องรอปั๊มเบรกแห้งก่อนนะครับ เฟืองท้ายหลุดออกมาแล้ว นี่ฝาเดิม วางไหนดี วางนี่แล้วกัน นี่ฝาเดิมเฟือง 4.44 นะ อะไรก็สีน้ำเงินไปหมดเลยนะ Cusco ไหนลองเทียบสิ ว้า รถแรลลี่ขึ้นมาเลยนะ ดูซิ่งทันทีแค่มีอะไรสีน้ำเงินมาแปะเอาไว้ เดี๋ยวเรา นี่ เดี๋ยวเราประกอบกันแล้วเดี๋ยวถ่ายทีหนึ่ง น่าจะเข้ากับกันโคลงอยู่นะ กันโคลงก็สีน้ำเงิน ที่ทาสีดำไปไม่ติดนะครับ ก็เลย เปลี่ยนแผน ก็เลยเอากระดาษทรายเนี่ยถูเลย สีขาวมันก็โผล่ออกมา ก็เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย ถอดล้อมาทำอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกแล้วด้วย เดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวประกอบไม่ทันนะครับ ขัดแล้วได้เท่านี้แหละ เอาเท่านี้ขี้เกียจทำแล้ว นี่นะครับกำลังทากาว แล้วก็ใส่ประเก็น เนี่ยไปเชื่อมเลยจะได้เป็นเต็ด
ดีกว่าธรรมดา
แล้วแค่มีสีฟ้ามาก็ดูซิ่งทันที เหมือนตอนนี้ถ้าใส่เข้าไปก็จะเหมือนเมจิกมาทาไข่ มีอะไรไม่รู้พวงๆน้ำเงินน้ำเงินอยู่ตรงกลาง กันโคลงก็มาแล้ว วางไงดี ที่จะไม่เป็นรอย นี่ ดูสีกันโคลงกับสีเฟืองท้าย ก็กันโคลงเข้มกันหน่อยนึงนะ แต่ก็ดูน่าจะเข้ากันอยู่ เหมือนกระโปงทาเมจิกจริงๆด้วย <laughs> เด่นอยู่ชิ้นเดียวเลย
เข้าใจเลย
นี่ใส่กันโคลงเข้ามาแล้ว โอ้โห สีเด่นมาก ว่าเดี๋ยวไปจ้างร้าน ขึ้นตัวนี้เป็น แบบพวกอลูไม่ก็เหล็กเชื่อมดูแข็งแรงแข็งแรงดีกว่า นี่อันนี้ผมก็พ่นสีดำเลยนะ ดูใหม่ขึ้นมาหน่อย กันโคลงไปดูข้างๆสิ โอ้โห นี่น้ำเงินกับน้ำเงิน ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ ก็เบรกมาใส่กับรถแล้ว ผมว่าสีมันแป่นไปหน่อยนะค่อยพ่นใหม่แล้วกันอย่างนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อน รู้งี้น่าจะพ่นสีน้ำเงินแบบค้ำ ตอนแรกอยากได้สีฟ้าอีกอันหนึ่งดันออกมาเป็นสีนี้เฉยเลย ใส่สายถักแล้ว แต่สีเข้ากับสายถักเลยนะ ครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาไล่ลมเบรกกัน นี่น้ำมันเบรกที่ซื้อมาเอเต้นะ.4 แล้วเราไล่ลมให้เสร็จก่อน ไม่รู้สายจะรั่วป่ะเนี่ย สายก็เก่า แต่เห็นว่าพวกนี้ไม่ค่อยพังนะทนอยู่ เดี๋ยวลองดูกัน ก็ ไล่ลมจนเสร็จแล้วนะครับ ความรู้สึกแรกเลยที่เหยียบลงไปคือ แข็ง เหยียบนิดเดียวก็แข็งแล้วอะปกติเหยียบแล้วมันแบบถ้าเราออกแรงมันจะหยุ่นๆใช่ไหมอันนี้คือแบบ แทบไม่มีระยะหยุ่นเลย อันนี้ก็มีคลิปของสายเบรกยี่ห้อเฮลอยู่นะครับ ที่เขาเทสให้ดูระยะเบรกมันจะสั้น เพราะว่า สายถักเนี่ยมันคุ้มด้วยเหล็ก มันก็จะทำให้สายไม่พอง พอสายไม่พองมันให้ตัวไม่ได้ มันก็จะส่งแรงได้ดีกว่านะครับ
Это пацанский мув. Братух, не обессудь, но ты везешь шпану. Когда водила протянул аукс, ща включу. Все мои волки делают ау.
เสร็จแล้วเรียบร้อยใส่ล้อเดี๋ยวเตรียมเอารถลงนะ นี่พาชมข้างล่างหน่อย นี่เป็นไงโอ้โห ปิดเฟืองท้าย ซูมอาจจะไม่ชัดเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า
Моя девятка. Если мы базарим не о бабках.
สีคล้ายๆกันโคลงเลยนะ จริงผมน่าจะทำเบรกเป็นสีนี้มากกว่า แต่ไม่เป็นไรทำไปแล้วใช้ไปโหสี เจ็บทรวง สายไหมนะสี ดูอีกข้างดูอีกข้าง โอ้โหสีเจ็บมาก
Это пацанский мув.
ประมาณนี้นะ
Обессудь, но ты везешь шпану. Когда водила
สรุปค่าใช้จ่ายนะครับสีก็ซื้อมาเยอะเกินสรุปใช้พ่นเบรกสองข้างใช้แค่2กระป๋องเอง ต้องเรียกว่าใช้แค่กระป๋องเดียวก็คือรองพื้น1กระป๋อง แล้วก็สีจริง1กระป๋องส่วนแลกเกอร์ผมซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ผมมาซื้อมาอย่างละ2กระป๋องหมดเลยเลยโดนประมาณ500กว่าบาทสายถัก4เส้น400ไม่รั่วด้วยนะเนี่ยลอง test แล้วไม่รั่วค่าแรง ก็ไม่แพงไม่ถึงพัน หมดจบนี่ก็ได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับไอ้ราคา500นี้ก็คือรวมค่าสี ของกันโคลงแล้วนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเอารถลงกันดีกว่าครับก็เสร็จแล้ว ก็อยากจะบอกเลยนะครับว่ายังไม่ทันขับอ่ะก็รู้สึกว่าเบรกโคตรตึง คือแบบเหยียบนิดเดียวมันก็ตึกตึกตึกเลยอ่ะแบบเบรกดีมากไม่คิดว่าเปลี่ยนแค่สายถักมันจะเห็นผลขนาดนี้นะครับ เห็นผลเยอะมากอ่ะพอๆกับตอนที่ผมเปลี่ยนในปั๊มบนลูกใหญ่คุ้มเงินเลยอ่ะแล้วผมได้สายมาค่อนข้างถูกมากเลยนะครับ ใครที่อยากจะอัพเกรดเบรกผมว่าเนี่ยสายถักเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะต้องอัพเพราะว่ามันต่างเยอะจริงๆนี่ เดี๋ยวพาไปชมรถข้างนอกดีกว่าเป็นไงสีเบรกโอ้โห
Пацанский мув.
สถานสว่างนะ
Не обессудь,
เบรกโคตรเจ็บ แต่ผมว่าพอดูมันมีดำๆมากบมันก็ไม่ได้ดูไอ้นี่มากนะมันก็พอดูได้อยู่นะ ปลอบใจตัวเองไง <laughs> นี่ แล้วก็ไอ้แต่คำไอ้เฟืองท้ายนี่ก็ไม่รู้ใส่มาทำไมนะมองก็ไม่เห็น ดูดิอยู่ต่ำมากอ่ะ อยู่ไปข้างในเลย
Все мои волки делают.
ประมาณนี้นะครับผม
Братка, ты к земле ближе, чем моя
เดี๋ยวพาดูด้านซ้าย
Если мы базарим не о бабках,
นี่ ด้านซ้ายโอ้ยเบรกสีเจ็บ ทะลุซวงออกมาเลย เดี๋ยวผมจะไป มีงบก็จะไปเปลี่ยนจานเบรกที่เป็นกัดลายแล้วก็ทำฮับกลางด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็พักก่อน พักเรื่องรถก่อนนะเพราะอันนี้มันก็ทำไม่กี่บาทไงก็เลยมาทำ โอเคไงชอบกดไลค์ กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่อง Cheap Car Channel ไว้ด้วยนะครับก็โอเควันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากที่รับชมครับสวัสดีครับ
Это пацанский мув. Братух, не обессудь, но ты везешь шпану. Когда водила протянул аукс, ща включу. Все мои волки делают ау.